ในการทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้หวังผล แต่นี่คือ ช่วยแก้ปัญหาให้เด็ก ช่วยให้เด็ก ไม่ได้ถูกลงโทษ ให้เด็กได้มีแนวทางไปค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางรจนาศิริโชตินันท์นะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษค่ะ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2542 ที่โรงเรียนบ้านห้วยตะปอกอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ และได้ทำการสอบโอนมา สังกัดกรุงเทพมหานคร วันที่ 1 พฤศจิกายน 2543 ค่ะที่โรงเรียนวัดหนองใหญ่สำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะรวมอายุราชการ 23 ปีค่ะ เมื่อมาเยี่ยมโรงเรียนครั้งแรกมาดูโรงเรียนครั้งแรกนะคะ ก็ พบว่าโรงเรียนสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าอยู่ค่ะ แล้วก็ได้พบกับอาจารย์ไพวันนะคะได้สอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ โรงเรียนอาจารย์ไพวันบอกว่าอยู่ก็มีความสุขดีนะคะ แล้วก็ได้สอบถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแม่ครัวค่ะ ว่าที่โรงเรียนนี้มีแม่ครัวหรือไม่ นะคะอาจารย์ไพวันบอกว่ามีนะคะทำให้ครูแน่ใจว่า เราจะใช้เวลา ในการสอนได้เต็มที่เพราะที่ผ่านมาคุณครูทุกคนจะต้องลงไปทำ อาหารกลางวันให้นักเรียนซึ่งมันเป็นการเบียดบังชั่วโมงสอนได้ไม่เต็มที่ค่ะเพราะนั้นเราก็คาดหวังว่าที่โรงเรียนแห่งนี้คงจะทำให้เราได้ใช้เวลาได้ใช้ กำลังความสามารถได้เต็มที่ค่ะแล้วก็เป็นไปตามที่คาดไว้ค่ะ สำหรับความภาคภูมิใจใน ชีวิตนะคะก็คือการได้เป็นครูเนี่ยแหละค่ะ เป็นครูที่ได้ปูพื้นฐานความรู้ให้แก่นักเรียน ได้พานักเรียนฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ใช้ ทักษะกระบวนการคิด ซึ่ง ความรู้พื้นฐานเหล่านี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในระดับที่สูงขึ้นได้นะคะและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ก็คือการได้พานักเรียนให้คำแนะนำแก่นักเรียนในการทำโครงงานในการทำไซโชว์นะคะนักเรียนสามารถทำได้ค่ะและเมื่อนำไปประกวดก็ได้รับรางวัลในระดับ สังกัด กรุงเทพมหานครและก็สำนักงานเขตค่ะ ในการทำงานที่ผ่านมานะคะตลอดระยะเวลา 20 ปีที่อยู่โรงเรียนวัดหนองใหญ่แห่งนี้นะคะเราได้ทำงานร่วมกันหลายอย่างมากที่ประทับใจมากเลยก็คือการประเมินของสมศ.ในเวลาช่วงเวลานั้นเราทำงานกันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มืดค่ำเราพร้อมที่จะทำเพื่อโรงเรียนของเรานะคะ กลุ่มวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกันค่ะเราจะมีการประกวดมีการแข่งขันตลอดทุกปีเราก็จะทำงานร่วมกันได้รับความร่วมมือแล้วรู้สึกประทับใจนะคะในการทำงานของทุกคนมากค่ะ จริงๆการเป็นครูประจำชั้น เด็กดีเด็กเรียบร้อยก็เป็นความภาคภูมิใจเมื่อเด็กเขาประสบความสำเร็จเขาไปเรียนต่อในโรงเรียนที่เขาตั้งเป้าหมายไว้บางคนจบมาก็ยังมาระลึกถึงยังระลึกว่า คุณครูเคยช่วยเหลือเขานะในเรื่องต่างๆ เขาไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเขากลับมาแล้วเขาก็เล่าความประทับใจตรงนี้ได้จริงๆแล้วอะ ในการทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้หวังผล แต่นี่คือ ช่วยแก้ปัญหาให้เด็ก ช่วยให้เด็ก ไม่ได้ถูกลงโทษ ให้เด็กได้มีแนวทางไปค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ในเมื่อเราเป็นครูอยู่ในหน้าที่ขอให้ทำงานให้เต็มกำลังเต็มความสามารถนะคะ แม้ว่างานนั้นจะได้รับคำชมเชยหรือได้รับรางวัลหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่เราทำนั้นเพื่อประโยชน์แก่นักเรียนก็อย่าได้ลังเลใจนะคะ และเมื่อเวลาผ่านไป เรามองย้อนเราจะไม่รู้สึกเสียดายเวลาและโอกาสนั้นเลยค่ะ ก็จะเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพของเรานะคะ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้